ค่ะทีนี้เราจะเข้าสู่หัวข้อมูลค่าของเงินนะคะ จากเมื่อวานที่ครูสอนไปในเรื่องของดอกเบี้ยทบต้น อ่าเราก็จะมีสูตร ให้สำหรับเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อต่อไปมูลค่าของเงินนะคะ มูลค่าของเงินก็จะมีอยู่สองแบบ ก็คือมูลค่าปัจจุบัน กับมูลค่าอนาคต ซึ่งมูลค่าปัจจุบันหมายถึงมูลค่าของเงินจำนวนหนึ่งที่ได้รับหรือจ่ายออกไปในอนาคตว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ในปัจจุบัน ส่วนมูลค่าอนาคตนะคะ ก็จะหมายถึงมูลค่าของเงินในอนาคตภายใต้ช่วงเวลาและอัตราตอบแทนที่กำหนดไว้ ก็คือเป็นเหมือนกับ เงินคาดการณ์ว่าอนาคตเราจะมีเงินกี่บาทนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดู บรรทัดต่อไปนะคะ เขาบอกว่า ถ้าลงทุน P บาทได้รับดอกเบี้ยในอัตรา I เปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อกำหนดให้ R เนี่ยเท่ากับ I ส่วนด้วยหนึ่งร้อย คือการหาดอกเบี้ยนะคะ อัตรา เขาก็จะให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ เราก็จะสามารถหาอัตราดอกเบี้ยโดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นปีละ m ครั้ง เป็นเวลา n ปี ดังนั้นเมื่อครบ n ปีจะได้เงินรวมทั้งหมด ดังนี้นะคะ มีอยู่สองสูตรคือ หนึ่ง สูตรแรกก็คือการหามูลค่าเงิน นะคะ มูลค่าของอนาคตนะของเงินต้น P ก็คือแทนด้วย S เท่ากับ P วงเล็บ หนึ่งบวกด้วย R ส่วน M ทั้งหมดยกกำลัง M N นะคะ M กับ N คูณกัน ส่วนสูตรที่สองคือการหามูลค่าปัจจุบันของเงินรวม S นั่นเองก็คือ มูลค่าเงินปัจจุบันของเราแทนด้วยสูตร P เท่ากับ S คูณ หนึ่งบวกด้วย R ส่วน M ทั้งหมดยกกำลังลบ M คูณกับ N นะคะ อ่านักเรียนต้องจำสูตรนี้ให้ได้นะ จะต่างจากสูตรเมื่อวาน นะคะอ่าทีนี้ไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างของเราเราจะนำสูตรเหล่านี้มาใช้อย่างไร เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งของวันนี้นะคะ อ่ะตัวอย่างของเรา โจทย์บอกว่า รักร้อยฝากเงิน ฝากเงินกับธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งธนาคารกำหนดอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ย แบบทบต้น เมื่อวานนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นเป็นยังไงเนาะ โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกสามเดือน ทีนี้โจทย์บอกว่าถ้าต้องการ ให้มีเงินในธนาคาร เมื่อรักร้อยเนี่ยนะคะ ฝากไป เมื่อสิ้นปีที่สี่ อยากให้มีเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท โจทย์ถามว่า รักร้อยต้องฝากเงิน ฝากเงินคือฝากเริ่มแรกเนี่ยเท่าไหร่เนาะ ก็คือเงินต้น เขาบอกว่าถามว่าต้องฝากไว้อย่างน้อย เท่าไร อ่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ ฝากเงินต้นไว้อย่างน้อยเท่าไหร่นะคะ คำถามเดียว ทีนี้เราไปดูสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรมาให้เราบ้าง สิ่งที่โจทย์บอกคือ ลักร้อยในฝากเงินกับธนาคาร โดยธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยคือ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือน เมื่อสิ้นปีที่สี่นะคะ จะต้องการมีเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท ลักร้อยต้องใช้เงินฝากตั้งแต่วันแรกเนี่ยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดคืออะไร อ่ะ เราเขียน โจทย์กำหนดคืออะไร เมื่อวานนี้เราเรียนไปแล้ว มีตัวแปรอะไรบ้าง P R I M N ถูกไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเนาะ เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง โจทย์กำหนดมี S ถูกไหม S คือ สองหมื่น อ่ะ S คืออะไร S คือเงินรวมนะคะ เงินรวมที่เราต้องการ อีกสี่ปีข้างหน้า และโจทย์บอกมาคือ อ่า และคืออะไรคะ อ่ะ แล้วก็มีอีกตัวแปรที่เราต้องรู้เนาะ S คือเงินรวม ส่วน P คือเงินต้น P คือสิ่งที่เราต้องหา อ่า ตัวแปรนี้คือสิ่งที่เราต้องหา เราต้องหา P คือเงินต้นเงินปัจจุบันที่เราจะต้องจ่ายฝากเข้าไปนะคะ ส่วน M หมายถึงอะไร M คือจำนวนครั้ง ต่อปี จำนวนครั้งต่อปีที่คิดดอกเบี้ยทบต้น เพราะฉะนั้นจากโจทย์เขาบอกว่าคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกสามเดือน แสดงว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือน เขาคิดทุกสามเดือน แสดงว่าเขาต้องคิดกี่ครั้ง อ่า สี่ครั้งนะคะ ส่วน N คืออะไร N คือจำนวนปี คือเขาต้องฝากสี่ปีนะ และสิ่งที่โจทย์บอกอีกคืออะไรคะ อัตราดอกเบี้ยคือ I เนาะ I คือ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น R เกิดจาก I ส่วนด้วยหนึ่งร้อย I คือ หนึ่งจุดสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ อ่ะ พอได้ละ ทีนี้ต่อไปเราไปดูสิ่งที่โจทย์บอกเราเขียนครบละ จากสูตรทีนี้ สูตรเราจะหาเงินปัจจุบันถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรไหนคะ ข้างบน อ่า S คือการหามูลค่าอนาคต ส่วน P คือการหาเงินปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตร P เท่ากับ S วงเล็บ หนึ่ง บวกด้วย R ส่วนด้วย N ทั้งหมดยกกำลังลบ mn P คืออะไร อ่า P คือสิ่งที่เราต้องการหา ดังนั้นทำการแทนค่า S เรารู้คือ สองหมื่น คูณด้วย หนึ่ง บวกด้วย R คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ส่วนด้วย M คือ สี่ ทั้งหมด ลบ M คือ ลบสี่ คูณกับ N คือ สี่ นะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปคำนวณค่ะ เราจะคำนวณได้ว่าทำในวงเล็บก่อนนะคะ จะได้ สองหมื่น คูณกับอยู่ในวงเล็บนะคะ เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ หารด้วย สี่ แล้วบวกด้วย หนึ่ง จะได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สามห้า ทั้งหมดยกกำลังลบ สิบหก ดังนั้นการแก้สมการของเรา เราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังติดลบใช่ไหม ก็ย้ายลงมาหารนะคะ จะได้ สองหมื่น หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สามห้า ทั้งหมดยกกำลัง สิบหก นักเรียนก็ไปกดเครื่องคิดเลข ดูว่าได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นค่า P คือเงินต้น นะคะจะเป็นทศนิยมหลายตำแหน่ง ดังนั้น ครูก็จะใส่เป็นค่าประมาณ นะคะ ได้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย สิบสองจุด หกสาม บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราต้องฝากเข้าไปเริ่มแรกประมาณ กี่บาทคะ หนึ่งหมื่น แปดพันเก้าร้อยสิบสอง บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ข้อหนึ่ง อันนี้คือการหาเงิน มูลค่าปัจจุบัน การหามูลค่าปัจจุบัน อันนี้คือการหาค่าปัจจุบันทีนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำโจทย์เราต้องสังเกตดูว่า เอ๊ะ เขาให้หาอะไร เงินปัจจุบัน มูลค่าปัจจุบัน หรือมูลค่าในอนาคต ถ้าโจทย์ถามเกี่ยวกับ อะไรคะ อ่า เราฝากเงินไปเท่านี้แล้วอนาคตเราจะมีเท่าไหร่ เราก็ใช้สูตร S นั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ของเรื่องมูลค่า ของเงิน ซึ่งมีมูลค่าอยู่สองแบบนะคะ โอเค ทีนี้ต่อไปเป็นเรื่องของ ค่างวดนะคะ ค่ารายงวด ซึ่งเรื่องค่ารายงวดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายเงินหรือรับเงินเป็นงวด งวดละเท่าๆกัน ติดต่อกันหลายๆงวดเนาะ ซึ่งซึ่งการคิดค่ารายงวดนะคะ ก็จะเป็นในการคิดในเรื่องของการซื้อสินค้าหรือทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการจ่ายเงินแต่ละงวดจะมีระยะเวลาเท่ากัน นะคะ ซึ่งเราเนี่ยนะ ส่วนมากเราก็จะเห็นในเรื่องของการผ่อนส่งนะคะ ซื้อบ้าน ซื้ออะไรที่เขาจะคิดเป็น งวดนะคะ ชำระจ่าย แต่ละงวดของเราเนาะ อันนี้ การคิดคำนวณนะคะ หาเงินรวมของค่างวดทั้งหมดจะแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง ค่างวดที่รับหรือจ่ายตอนต้นงวด และ สอง ค่างวดที่รับหรือจ่ายตอนสิ้นงวดนะคะ ซึ่งการหาค่า รายงวดที่รับหรือจ่ายตอนต้นงวดนะคะ จะมีอยู่ หนึ่งสูตรนะคะ ซึ่งอะไรบ้าง อ่ะ มาดูนะคะ เขาบอกว่าค่ารายงวดที่รับหรือจ่ายตอนต้นงวด พิจารณาจากการ รับหรือจ่ายเงินแต่ละงวด P บาท โดยเริ่มนับจาก จ่ายตอนต้นงวด รวมทั้งหมด N งวด และอัตราดอกเบี้ยต่องวดเป็น I เปอร์เซ็นต์ เมื่อกำหนดให้ R เนี่ยเท่ากับ I ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์เขาให้อัตราดอกเบี้ยมานะคะ นักเรียนก็ต้องทำการหารด้วย หนึ่งร้อย เพื่อที่จะหาอัตราดอกเบี้ย ต่องวดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเงินรวมเมื่อสิ้นงวดที่ N เราจะหาได้จากสูตร เอส เอ็น นะคะ อันนี้คือเงินรวม เอส เอ็น เท่ากับ P คูณด้วย หนึ่ง บวก R แล้วก็คูณด้วย วงเล็บนะคะ หนึ่ง บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n ลบด้วย หนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย R นั่นเองนะคะ สูตรนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างที่หนึ่ง ในการหาเงินรวมเมื่อสิ้นงวดที่ n นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งโจทย์บอกว่ากรฝากเงินไว้ ห้าร้อย บาทเข้าบัญชีธนาคารทุกต้นเดือนเป็นเวลา สี่ ปี โดยธนาคารให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้นทุกเดือนเมื่อสิ้นปีที่สี่กรจะได้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะ โจทย์เขาบอกมา ซึ่งกรฝากเงิน ห้าร้อย บาท คำว่าฝากเงิน ห้าร้อย บาทเนี่ย หมายถึงเงินต้นถูกไหม อ่า ดังนั้น โจทย์บอกอะไรบ้าง P คือเงินต้นถูกไหมคะ อ่า จำนวนเงินที่ฝาก หมายถึงจำนวนเงินที่ ฝาก ในแต่ละงวด คือกี่บาทคะ ห้าร้อย บาท นะคะ ฝากทุก ฝากเข้าบัญชี ทุกต้นเดือนเป็นเวลา สี่ ปี นะคะ อ่ะ ทีนี้โจทย์บอกต่อไปอีกนะคะ อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อปีแบบทบต้นทุกเดือน เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยของเรา I คือ อัตราดอกเบี้ย ในเวลา หนึ่ง ปี อ่ะ ในเวลา หนึ่ง งวด อ่ะ พูดผิดนะ ไม่ใช่ หนึ่ง ปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยในเวลา หนึ่ง งวด เพราะฉะนั้น เขาให้เรามาคือต่อปีเนี่ยคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ทีนี้เราจะมาคิดเป็นงวดนะคะ ตกดอกเบี้ยแต่ละงวดเนี่ยเท่าไหร่ก็คือเราก็เอา สอง หารด้วย สิบสอง ก็คือ สิบสอง เดือน จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะแสดงว่าทีนี้พอเราได้ I แล้ว ดังนั้น R จะเท่ากับ I ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เราก็เอา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ไปหารด้วย หนึ่งร้อย จะได้อัตราดอกเบี้ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด นั่นเองนะคะ เป็นอัตราดอกเบี้ยในแต่ละงวดเนาะอ่ะทีนี้ต่อไปเราไปดูโจทย์บอกอะไรมาอีก โจทย์บอก n n คือจำนวนงวดอ่าเขาบอกว่ากรเนี่ยฝากทุกเดือน สี่ ปี แสดงว่ามีทั้งหมดกี่งวด เราก็เอา สี่ ไปคูณ สิบสอง ปีมี สิบสอง เดือนก็เป็น สี่สิบแปด งวด ถูกไหมอ่านะคะ อันนี้คือการเขียนในสิ่งที่โจทย์บอกว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ดังนั้นจากสูตรจากสูตรเราจะได้อะไร จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ P คูณด้วย หนึ่ง บวกด้วย R สูตรด้านบนนะคะอ่าเหมือนเมื่อกี้สูตรด้านบนนี้เนาะ เอส เอ็น เท่ากับหนึ่ง R เท่ากับ P คูณ หนึ่ง บวก R คูณด้วย หนึ่ง บวก R ยกทั้งหมดยกกำลัง n และลบด้วยอะไรคะ แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย r อ่ะ สูตร ดังนั้นเราทำการแทนค่าค่ะ จากสูตรเราก็ทำการแทนค่า ซึ่งเขาต้องการทราบ เอส เอ็น ก็คือเงินรวมทั้งหมด เพราะฉะนั้น P สิ่งที่เรารู้คืออะไรบ้าง P คืออะไรคะ คือ ห้าร้อย คูณด้วย หนึ่ง บวก R คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องใช้เครื่องคำนวณเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็แทนค่าต่อไปค่ะ จะได้ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ทั้งหมดยกกำลัง n คือ สี่สิบแปด แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง และทั้งหมดนี้ส่วนด้วย r คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะอ่ะดังนั้นเราก็คำนวณออกมา ซึ่งเวลาคำนวณทำอย่างไร ทำในวงเล็บก่อน เอา หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด บวกก่อนแล้วไปยกกำลัง สี่สิบแปด แล้วก็ไปลบหนึ่งนะพอได้พอลบหนึ่งเสร็จปุ๊บวงเล็บด้านหลัง เราก็เอามาคูณกับด้านหน้า ซึ่งด้านหน้าบวกกันแล้วเนาะ เอา หนึ่ง บวกกับ ศูนย์ ศูนย์ ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ไปคูณกับ ห้าร้อย หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่า อ่า เงินรวม ทั้งหมด เงินรวมทั้งหมด จะเท่ากับ สิ่งที่เราหามาเมื่อกี้ นะคะ ก็คือ กี่งวดคะที่เราฝากไป สี่สิบแปด เนาะ ผลรวมของ สี่สิบแปด งวดคือ สองหมื่นห้าพันยี่สิบหกจุดเจ็ด ห้า อันนี้คือ เงินรวมที่ ใครนะเมื่อกี้ก่อนใช่ไหม จะฝากไว้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อ อาศัยหน่วยด้วยเป็นบาท เมื่อสี่สิ้นสิ้นปีที่สี่ก่อนเขาจะมีเงินอยู่ สองหมื่นห้าพันยี่สิบหก จุดเจ็ดห้า บาทนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างในเรื่องของการคิดดอกเบี้ย แบบไหนคะ อ่า ค่ารายงวดที่รับหรือจ่ายตอนต้นงวดนั่นเอง ทีนี้ต่อไปเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบ อ่ะ เดี๋ยวครูขอเขียนสูตรให้ก่อนเนาะ ทีนี้เราไปดู การคิดดอกเบี้ยแบบ สิ้นงวดแล้วกัน อ่ะ ตัวต่อไป ค่ารายงวด อ่า ค่ารายงวด ค่ารายงวดที่รับ หรือจ่าย ตอนสิ้นงวด อ่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของการจ่ายตอนสิ้นงวดนะคะ คำว่าสิ้นงวดก็คือ จ่ายรวมไปทั้งหมดแล้ว นะ คิดดอกเบี้ยหลังจากที่เราจ่ายไปงวดแรกแล้วนะคะ การ จ่ายตอนสิ้นงวด อ่ะ เหมือนกับต้นเดือนกับสิ้นเดือนอะ อ่ะ พูดง่ายๆเนาะ ในเรื่องของการ คิดค่ารายงวดที่จ่ายตอนสิ้นงวด เพราะฉะนั้นสูตร ของเขาคือ สูตร คือ เอส เอ็น เท่ากับ P คูณกับ หนึ่ง บวก R ทั้งหมดยกกำลัง N ลบด้วย หนึ่ง นะคะ และทั้งหมดส่วนด้วย R อันนี้คือสูตร สูตรของการหา ค่ารายงวดเมื่อ สิ้นงวดนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูตัวอย่าง ว่าสองอย่างนี้จะต่างกันอย่างไร อ่ะโจทย์บอกว่าทวีฝากเงินห้าร้อยบาท เข้าบัญชีธนาคารทุกสิ้นเดือนเป็นเวลาสี่ปีโดยธนาคารให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แบบทบต้นทุกเดือนเมื่อสิ้นปีที่สี่ทวีจะได้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไรดังนั้นโจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอก P คือเงินต้นก็คือเงินฝาก เงินฝาก แต่ละงวด เงินฝากแต่ละงวดงวดคือห้าร้อยบาท และโจทย์บอกมาคือ N ถูกไหม N คือจำนวนงวด จำนวนงวดสิ่งที่เขาจะต้องฝากเข้ามีทั้งหมด สี่ปี อ่ะ สี่ปีก็คือ เอาสี่ไปคูณ สิบสอง ก็จะเป็น สี่สิบแปด งวด และโจทย์บอก I มาคือ อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย ในเวลาหนึ่งงวด เพราะโจทย์บอกว่าเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นเราต้องมาคิดเป็นงวดนะคะ ก็สองหารด้วยสิบสอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ดังนั้น R จะเท่ากับ I ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด หารด้วย หนึ่งร้อย ตอบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่า แล้วเราก็นำไปแทนในสูตร สูตรของเราด้านบนเมื่อกี้ จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ P คูณกับ หนึ่ง บวก R ทั้งหมดยกกำลัง N ลบด้วย หนึ่ง และทั้งหมดนี้ส่วนด้วย R นะคะ R แทนลงไป เอส เอ็น ของเรา เราทำการแทนค่า P คือ ห้าร้อย หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ยกกำลัง N คือ สี่สิบแปด ลบด้วย หนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย R คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ดังนั้นเมื่อเราคำนวณแล้วนะคะ ผลรวมทั้ง สี่สิบแปด งวด จะ เท่ากับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จุดสองแปด บาท อ่าจบแล้วนี่คือการหา ค่างวดเมื่อสิ้นงวดนะคะ เราจะเห็นว่า ขอเพิ่มเติมให้ นิดหนึ่ง การคำนวณ เราจะพบว่าการฝากเงิน ตอน ต้นงวด และ ตอน สิ้นงวด มีผลทำให้ เงินรวม เมื่อสิ้นงวด นะเมื่อสิ้นงวดที่ N มีจำนวน แตกต่างกัน ต่างกันอย่างไรนะคะเขาบอกว่าการฝาก ตอนต้นงวด จะได้รับ จะได้รับเงินรวม ทั้งหมดมากกว่า มากกว่าการฝาก ตอนสิ้นงวด นั่นเองนะคะอันนี้คือ ข้อสังเกตที่เราสามารถจะ ดู จากสิ่งที่เราหามาเมื่อกี้สองตัวอย่าง นะคะจะเห็นว่าการฝากตอนต้นงวดกับสิ้นงวดจะได้เงินต่างกัน นะคะโอเคสำหรับเรื่องนี้ก็ จบแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าก็จะมา ขึ้นหัวข้อใหม่นะคะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ